ตอนนี้ครับในงาน Computex 2017 เราก็เดินทางมาถึงบูธของ Aerocool นะครับ หลายๆ คนคุ้นกับ Aerocool ในส่วนของ PC Case และตอนนี้ครับทาง Aerocool นะครับที่นำมาจัดโชว์บูธในงานนี้ก็จะมีการจัดโซนต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีโซนอะไรบ้าง ส่วนแรกเลยครับ โซนแรกตรงนี้คือเขาจะทำเหมือนเป็น living room ครับ ห้องนั่งเล่น ห้องเล่นเกม หรือว่าดูหนังฟังเพลงต่างๆนะครับ โดยเขาจะมีการนำมาโชว์ว่าเฮ้ยเขามีเก้าอี้ในการเล่นแบบนี้นะ โดย2รุ่นที่เขาโชว์นะครับ เป็นแบบผ้าแล้วก็ตรงนี้เป็นแบบหนังนะฮะ แล้วก็เขาก็จะมีเรียกว่าเป็น partner นะครับ มาจำลองในส่วนของห้อง living room ให้ก็คือมีลำโพงของ AVerMedia แล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเล่นเกมต่างๆนะครับ ซึ่งโชว์อยู่ตรงนี้ แล้วก็ขยับไปด้านหลังครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โซนสำหรับการทำงานหรือว่าห้องทำงานนะครับ ซึ่งด้านหลังผมนะครับก็จะมียูทูบเบอร์เหมือนว่ามานั่งจำลองให้ดูว่าเอ้ยโต๊ะทำงานเขาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเขาก็ตัดต่อวิดีโอให้ดูนะแล้วก็ PC Case เป็นตัว Project 7 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราคงได้เห็นกันนะเป็นตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Aerocool นั่นเองนะครับ ก็จะสังเกตว่าเขาเซตให้ดูแบบว่า clean clean หน่อยนะ ดูสวยงามทีเดียวนะครับ ทีนี้อันนี้เป็นส่วนของห้องทำงานห้องนั่งเล่น เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งครับจะมีส่วนของเรียกว่าเป็น Extreme PC แล้วก็ส่วนของ Gaming ด้วย ซึ่งส่วนของ Gaming ครับเขาก็จะมีแบรนด์แยกย่อย หรือว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่ในเครือของ Aerocool อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันครับครับก็มาถึงอีกส่วนหนึ่งครับ นอกจากในส่วนของ PC Mod ที่เราได้ดูเมื่อสักครู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นส่วนของที่เขาเซตมาให้ดูเกี่ยวกับอารมณ์แบบ Extreme PC หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ระดับ High End หรือสำหรับเกมเมอร์นั่นเองครับเขาก็เซตมาให้ทั้งเซตเขาโชว์ให้เห็นการปรับในส่วนของ hub นะครับ สามารถปรับแสงปรับ speed ปรับสีได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงว่าสินค้าที่โชว์นั้นเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเขาจะมีโชว์ให้อยู่ ตอนนี้อันนี้ที่เราเห็นนะฮะก็ถือว่าดูแบบอารมณ์เกมเมอร์นะครับ แล้วก็เก้าอี้ที่เรานั่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับสำหรับเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นเก้าอี้ e-sport นะครับ แล้วก็ด้านข้างจะสังเกตอ่ะถ้าเข้ามาดูนะครับ ตรงนี้จะมีเป็นไฟเส้นอยู่ สามารถปรับโหมดได้ซึ่งตรงเนี้ย เขา บอกว่าไม่ได้ปรับเป็น RGB นะแต่ว่าอนาคตไม่รู้จะปรับได้ไหมแต่ตอนนี้มันสามารถปรับได้แค่แบบเป็นโหมดการกระพริบเฉยๆว่าเอ้ยกระพริบช้ากระพริบเร็วหรือว่าค้างอันนี้ปิดนะครับอันนี้เป็นไฟแบบ steady ค้างไว้ เก็บตรงไหนเนี่ย ฝากไว้ก่อนนะฮะก็อันนี้ประมาณนี้แหละก็คือเขาเซตมาให้ดูแล้วก็เดี๋ยวโลโก้นี้ให้ดูแล้วกัน นี่ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันคือโลโก้อะไรนะครับ ก็ตอนนี้เรามาอยู่อีกหนึ่งส่วนนะครับสำหรับการตกแต่งคอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับซึ่งก็จะมีส่วนของพัดลมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำปิดแล้วก็ตัว Air Cooling นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ Power Supply ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นในส่วนของ P7 Series นะฮะก็คือโปรเจกต์ทุกชิ้นตรงนี้จะใช้คำว่า P7 อย่างตัวนี้ก็คือ P7 นะครับ P7 Fan แล้วก็จะมีตัว Hub ด้วยสำหรับการใช้งานปรับ ในส่วนของแสงไฟนะครับซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็น RGB นะครับแล้วก็ตรงนี้ นี่เขาเชื่อมต่อให้ดูอยู่ก็เป็น P7 L 240นะฮะ240 ก็คือมาจาก หม้อน้ำ2ตอนขนาด 12 เซนนั่นเองนะครับก็จะมีพัดลม2ตัวขนาด 12 เซนอย่างที่บอกไปแล้วก็ตัว บล็อก CPU ครับจะเป็นแบบใสแล้วก็นี่ครับถ้าสังเกตดีๆจะมี ของเหลวอยู่ข้างในนะครับเป็นระบบน้ำปิดแล้วก็เป็นแสงไฟรูปแบบของ RGB สามารถปรับเซตได้ แล้วก็ในส่วนของ Air Cooler ตัวนี้ครับนี่อีกหนึ่งตัวที่เขานำมาโชว์ก็เป็น Power Supply อีกส่วนหนึ่งก็เป็น RGB เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นส่วนของ P7 Project ที่เขานำมาแสดงโชว์ครับเรียกว่าเป็นเหมือน เป็นซีรีส์เดียวกันทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเคสอีกสักนิดนึงครับ โอเคครับในส่วนของ PC Case นะครับหลายๆคนก็คงเคยเห็นรีวิวของเราไปแล้วกับ P7 ของ Aerocool นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเป็น P7 C1 Pro Black นะฮะสำหรับสินค้านะฮะ PC Case ที่มีคำว่า Pro ก็จะมีตัวเซต Hub เมื่อสักครู่ที่เราให้ดูครับที่เป็นแฟน Hub แล้วก็พัดลม3ตัว ติดเข้าไปให้ด้วยข้างในเคสเลยไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับซึ่งตัวเนี้ยก็มีด้านหน้าครับพัดลม3ตัว แล้วก็จะมี Hub สำหรับควบคุมได้นะฮะเช่นกันครับตัวนี้นะครับ เรามาดู ตัวนี้รุ่น P7 CO Pro อย่างที่บอกไปว่าถ้ามี Pro ก็จะมี พัดลมให้1เซตพร้อมกับฮับควบคุมปรับเปลี่ยนแสงไฟได้นะครับก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ gaming กันที่เราบอกไว้ตอนแรกนะครับ ก็มาถึงในส่วนของอุปกรณ์ Gaming Gear ที่เราได้พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเขาจะมีแบรนด์ภายใต้ของ Aerocool อีกทีหนึ่งฮะเขาใช้ชื่อว่า Thunder X3 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นอุปกรณ์การเล่นเกมนี่แหละครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเมาส์ คีย์บอร์ด หูฟัง หรือว่าแผ่นรองเมาส์นะครับ แล้วก็เขาจะจำลองโต๊ะ สำหรับเกมเมอร์ให้ดูด้วย ซึ่งตรงนี้ครับก็จะมีเกมเมอร์สาวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆ ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนะครับ เขาก็ จะมีเกมเมอร์มานั่งทดสอบ หรือว่าเป็นเครื่อง demo ให้ดู แล้วก็ใครอยากจะแข่งกับเขาก็ได้เหมือนกัน แต่ผมไม่ขอแข่งเพราะผมเล่นไม่เป็นนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ของตัว Thunder X3 เนี่ยก็จะออกแนวเรียบหรู แล้วก็แน่นอนครับ เดี๋ยวนี้อะไรๆก็ RGB ครับ ก็เรียกได้ว่าหลายๆ ส่วน sync กับเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วย เพราะว่า Project 7 ก็จะเป็น RGB เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือส่วนของบูธ Aerocool ในงาน Computex 2017 ครับ ซึ่งเราก็นำเสนอไปตั้งแต่ในส่วนของห้องนั่งเล่น หรือว่า Living Room ห้องทำงานนะครับ แล้วก็มาส่วนของเกมเมอร์นะฮะหรือว่า Gaming PC นั่นเอง รวมไปถึง Extreme PC นะครับที่เราได้นำเสนอไป ก็เรียกได้ว่า Aerocool ก็เจาะตลาดหลาย ๆ ส่วนเพิ่มขึ้นครับ ทั้งคนแต่งคอมพิวเตอร์ หรือว่าคนใช้งานทั่วไปรวมไปถึงเกมเมอร์ด้วย ในงาน Computex 2017 นะครับ ยังไม่หมดติดตามได้ใน Complete TV ครับ